ครับสวัสดีครับเจอโปรเช่นเคย วันนี้โปรมาสาธิตลูก 20 หลา โดยการใช้เอเวทนักกอล์ฟก็จะมีว่าเอเวท มีตัวไหนบ้าง ก็มี 50 องศา 52 องศานะครับ การเล่น 20 หลาหน้ากรีนตรงนี้นักกอล์ฟจะสังเกตว่า ธงอยู่หน้า 5 หลาเจาะข้างหน้านะครับ ไม่มีจุดตกเลยจุดตกน้อยมาก ทีนี้ก็มีพื้นที่นักกอล์ฟส่วนมากก็จะไปใช้ sand wedge หรือ lob wedge โยนมันเป็นสิ่งที่ยาก ถ้าเป็นโปรแนะนำว่านักกอล์ฟสมัครเล่นนะครับใช้เอเวทนะครับ ชิปเพื่อให้มัน run เข้าไปตกข้างหน้ากรีนนะฮะมันจะกระโดดขึ้นไปเดี๋ยวโปรสาธิตให้ดูนะครับ ดูนะครับ ชิป run เข้าไปนะครับ หมายความว่าตำแหน่งลูกไว้ขาขวาเห็นไหมครับ ไว้ขาขวา ขึ้นไม้มาเคาะข้อมือนิดนึงแล้วตีเข้าไปหัวลูกเลยครับ เห็นไหมครับจะ run ขึ้นไปมีโอกาสดำมากเห็นไหมครับ ชัดเจนมากนะลูกที่หนึ่งเห็นไหมครับ ช้าๆครับ เห็นไหมครับจะวิ่งขึ้นไปมีสิทธิ์ที่จะไป พัดเดียวได้แต่นอกจากว่าถ้าเล่นผิดพลาดไปมันไม่ขึ้นไม่ไปดำไม่ขึ้นถึงธงเกาะอยู่ข้างหน้าก็5 หลาก็ใกล้ธงละ แล้วท่านไปใช้ ระหว่างเหล็ก60หรือหลอบโยนเข้าไป โยนสวยยังไงก็จะตกแล้วมันก็ข้างหน้าอาจจะหยุดอาจจะไม่มีสิทธิ์ดำเลยนะไม่ใกล้ธงเพราะฉะนั้นโปรสาธิตว่าใช้เอเวทดีกว่านะครับสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่น ดูนะครับ หลักก็คือว่ายืนท่าชิปยืนเปิดตำแหน่งลูกขาขวา มืออยู่หน้าลูก เคาะขึ้นนะครับตีผ่านเข้าไปที่หัวลูกเลยครับ run เข้าไป นะครับ มีโอกาสดำมากครับนะครับดูดิครับ นะครับทุกลูกได้ยิงหมด ง่ายๆสไตล์โปรโอ่งเห็นไหมครับ นะครับลองดูนะครับ จุดหลักก็คือว่าลูกไว้ขาขวา ขึ้นข้อมือนิดนึงเคาะไปที่บนหัวลูก ตกเข้าหน้ากรีนลูกจะวิ่งขึ้นไปพอดีสำหรับเอเวนนะครับ แล้วก็ลองไปลองดูนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับโปรโอ่งสวัสดีครับ